เส นี่ของแซ่บเว้ยเอามาแบ่งนะอย่ากินผู้เดียวแกะ โอ้ยแต่ขนมแซ่บๆปลาเคยกินบ่เนี่ย ฮะ
โอ้อันนี้บ่ค่อยนิยมครับ
บ้าอย่าว่านี่ล่ะของแท้
ที่ผมมักซื้อ
ไปนั่งท่าเข้าบ่ได้กินซ้ำ
ใส่ตู้เย็นไว้
เออ
สูบซ่าจักหน่อยนี่เว้
เอ้
ย
ย มันพูด
กินน้ำร้อนน้ำมันติดคอติดคอ
อย่าว่าเขา
ต้องเตรียมน้ำไว้ทาเด้มันติดคอเด้
เอาไป
มาเด้อครับเด้อกินขนม
บนหาสา เอาผู้ใดต่อยกันเนี่ย
มันดิ
ตัวเหลืองกวน นมปลานี่ยังปลาเนี่ย เป็นไงติดคอบ่ แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แล้ว
เอาเลยครับไอ้สุกแล้ว
อันนี้เป็นยาพันมักดินี่
ติดเคี้ยวเอา
มันมีงาด้วยอ่ะ ขนมอะไรวะ ตุ๊บตับบอกโมแมน อันนี้อะไรไส้เผือก
เหลือแต่ไข่ขี้เกียจตัวหนึ่ง
ตัวเรืองกวนเนี่ยแซ่บสุดๆแล้วเนี่ย เอาแม่ เออน่ะลองดูแซ่บคือกันน่ะ
แนวหวานทั้งนั้นเลยขนมสมัยก่อน
พี่เมือง จากโบกเนาะแน่นอน <laughs> กินขนมแซ่บแล้วเบิดนี่ดิซ้ำนี่ว่าเดี๋ยวอยู่ดิซ้ำนี่ <laughs> แน่นอน จากหวีดนึงแน่นอนมึงอ่ะ
ต้องมีนึงเว้ย
ลองมัน ตั้งตอนนี้ดูว่ามันก็บินมองดูแล้ว
พักเที่ยงครับผม
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้สูบโดนแล้ว
กินข้าวขนมแล้วก็แทงสนุกต่อ โอ้แซ่บเว้ยป่า เมื่อกินโดนหรือไหม อะไรจากบ้านเขาเนี่ยตะกี้
2 บาท 3 บาท
โอ้ย มันบาทเดียวนึงบ่
เป็น50 ตังค์บ่เหรอ5 บาทนะเดี๋ยวนี้นะซ้ำนี่นะน้อยๆนะ
จำยังไม่ได้ดอกจำได้แต่น้ำมันลิตร8 บาทเคยเจอตอนเป็นเด็กน้อยแล้ว ผู้เฒ่าเติมเสร็จ เติมเสร็จแล้วเด้เติมเสร็จแล้วก็ต้องเอาต้นลุกสองฝาคนแล้ว
ซิมอันนี้ครับบัด
เอาต้นลุกใส่ในถังน้ำมัน
นี่บ่กี่บาท
เหนียวเหนียวนุ่ม
ที่กี่น้ำมันไอ้โซล่าเขา ซื้อ เต็มไอ้ ถูกแกลลอนหนึ่งจักบาทนี่ละ
5 ลิตร
เออ
ตอนนั้น5 ลิตร
แบบมือปั่นเด้
แม่นครับมือหมุนที่กี่ซื้อใส่รถไถอ่ะ
แบบหลอด
แม่นเป็นหลอด
ปั๊มหลอดปั๊มหลอดเลยปั๊มหลอด
ปั๊มหลอด
โอ้ย คือ
ปั๊มหลอดส่วนมากนี่
ครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายเดินตามอยู่โอ้ยแต่โดนกูจะไปซื้อใหม่อีกทีหนึ่ง
โอ้ย
อีดี
บ่สั้นรุ่นไอ้บ่สั้นรุ่นไอ้ สิติดน้ำมันบ่
โอ้ย
ซื้อมาดม
หวาน
บ่
ดิ รุ่นไอ้ซื้อมาดมเนี่ย
ตะกี้ค่าแรงมันก็ถือคือกันล่ะก็เปรียบเทียบกันกับสุธีกันนั่นล่ะ
รุ่นไอ้ซื้อมาดมอีหลีแต่ก่อนน่ะอุ้ย
จะส่งมาไป20 บาท
ดมแล้วเป็นพวงเด้อบัตร
เอาแม่ปลาเอาแม่ เราไปพานมาเบื่อเรื่องต้องไปกินเนี่ย
ไม่พันต้องเอาไอ้ง่ายนั่นนี่อันนี้
อันนี้ยังว่าเราหมัก
ข้อไก่ข้อเป็ด ใส่ตัวมันคือข้อเป็ดเลยติดตัวชัดเลย
แปลกๆหวานๆแม้ที่ อยู่วัดได้หลาย คนคนไปวัด
เปิดจัก บาทนะ
บเล่นด้วย
เปิดเลย
นี่
เป็นกองเชียร์ดีกว่า
เอามาแม่คนยังไหนอยู่
บอกหลาย
อิ่มหรอ
ไม่มีเงินมาเล่นแบบ
เล่นไปได้
ลงหลายๆคน
ติดแก้วดินี่
โอ้ยไม่แล้วไปตองเนาะ
น้องแมวพี่โต
เล่นก็เล่นเอา
หมาห่วยบ้าที่มี1 2 3 4 5 6คนหนึ่งอ่ะ กล่าวว่านั่นกินข้าวกัน
ย่านบักปานเนาะก็เลยไม่กล้าเล่น
เจ็ดปากรวบๆอยู่
บานนะเป็นตายานเนี่ยบานนะ
เออ
ของแท้เนี่ย กินมันเลยมันไม่ได้ใจ
ไม้ละ 3 เมตร 4เมตร 3 เมตร4 เมตรคุณเนาะ
ลองปลาลองโอ้ยปลากินแล้วมึง
เหลืออยู่10 บาทใช่ไหม
อันนั้นแซ่บบ่อันที่แรกแซ่บบ่
เออ ใช่เลย
เดี๋ยวซื้อไม่กินอีกเบื่อน
ร้านตีดมีอยู่เนี่ยเนาะ
แซ่บบ่อันนี้
ของผู้ใดต่อเนี่ย
เดี๋ยว
มึงลองดู ยอดบ่
มันใส่ข้าว
เป็นข้าวบ่
หอม
มันมีไฟท่านเบิ่งไฟมันต่อ
บ่ละ เดี๋ยวซิมใส่ข้าวกัน
เออข่าวว่าดี
ตีตรงนี้เบิ่งนะ
โอเคครับผมเดี๋ยวแสงสนุกครับ มันนวลเหมือน แซ่บบ่ ไปยัง เอามาข้างดำ
นี่ย่างสดๆปลาหมอคางดำ
ย่างสดๆปลาหมอคางดำ
จะมีแต่เหลือง
เอาซอกสีค้างมันด้วยโอ้โหมึงกินไปแล้วแซ่บนะ
นาซีเมนนาซีเมนปลากระพงข้างเหลือง
เกมบ่เนี่ย ยังไม่เกมเนาะ
ปลาหมอคางดำโอ้ยเอาน้อยๆกินทั้งตามันกินตากัน
กินตามันกินตามัน ปลากระพงข้างเหลืองคือ
บูมี11ใบเดียวเลย ตั้งตรงไหนก็มันเหลือใบเดียว โมเมน
เหลือสองใบ
เผื่อเจ้ามีนำมันเจ้าตรงคงสีนะ
เฮ้ยมาลงด้วย
เจ้าก็ยังว่านำค่อยอยู่เนาะ
โอ้คนถามก็ต้องพูดแล้ว
ใส่เกลือมันแม่นว่าปานมึงอ่ะ บ่ใส่เกลือด้วยครับ
ก็วันนี้เจ้าอยู่ไปอยู่ไส
ยังแม่น บัวลง
กันดี
ยังไม่พอ
โอ้ยดีบ่ ไม่หมดอย่างนอก12
ฝากติดตามกันด้วยครับเด้อบ่ได้อัพโดนแล้ว นะครับ YouTube เตือนแล้ว
เฮ้ย ยังว่าบ่ลงเสยวะนี่แม่
เดี๋ยวพักทีมงานจะตรวจต่อครับส่วน นะครับ
โอ้บ่อยว่ะ
วิดีโอโดนแล้ว
การใหญ่แล้วว่ะ
มีสองหน่วยแม่นบ่
เตรียมไปนี่
บ่
ตรงนี้ลงไหม
สอง
ดึงไปทั้งฝุ่นอยู่
ไปอย่างนี้เปิดไปรอนแล้ว
โอ้ยดึงขึ้นมาดิ
แปด เอาเอง
โอ้ย
ยังวะ
คนไอ้เหี้ยมันมีเราเลย เราจะนั่งแหบเราเปิดไปรอนแล้ว
น่าคุยเล็กไปดิ
ไก่
ตายห่า
โอ้ตายตาย มันห่วงลูกบนไงเห็นป่ะต้องใส่ปุ๊บ บางเลยออกบางเลย
โอ้
เปิดไปเลย
ย
เอ็ดลงวะ
ได้มันน้ำเปียกมาที่นี่
เอ็ด น้ำแปด
แต่ตรงนั้นแปลกครับ
โอ้ย เบื่ออีกว่ะ
ไอ้แหมยุ่งหลังเนาะ
ไอ้แฮมมึงกันล่ะ
ลูกจะพร้อมมีพร้อมเลย
เวลาแล้ว
โอ้ยเสียดาย
โอ
เราเปิ
้
ดมัดแล้วเราไงแฮม
ไอ้แหมเห็นเลย
เย็นไหม
เวลาแล้ว
โอเคครับขอบคุณหลายนะครับเด้อติดตามครับ ติดตามทีมงานนะครับ
โอ้ยยอม